เออนะครับตอนนี้นะครับตัวตุ่นก็ได้โทรมาสั่งหุบปากแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออแล้วเขาออกมาพูดว่าตัวตุ่นบอกให้เขาพูดเขาได้ปรึกษาแล้ว ปรึกษาแม่บุญธรรมเขาแล้ว ถึงได้ออกมาพูดวันนี้ผมก็เหลืออดเหลือทนแล้วมันอาจอั้นตันใจมานานแล้ว นะอ่ามันจะแตกแล้วขออธิบายขอพูดบ้าง ห้าปีที่ไม่ได้พูดอีหาอีหาตำนะมันก็พูดหมดมันไม่ให้ผมพูดเออผมแง่นจะพูดแล้วนะ เออไม่สนแล้วนะไม่รอแล้วนะทีนี้นะ ขอระบายบ้างนะในใน ในฐานะ ชนะศาลอุทธรณ์ นะ เออตอนแรกนะผม ผมไปไหนมาไหนนะวันนั้นนะเออนะ เออในวันที่สิบเอ็ด เออเดือนเก้าเช้าที่สิบเอ็ด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับไปนั่นไปนี่ได้ออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับน้องให้ เอฟ ซี ฟังนะ ว้ายตัวนี้ก็คนเข้าไปหลั่งไหลเข้าไปดูแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เพราะไม่เคยได้ยินพูดออกมาพูดแบบนี้ดินะ อ่าคอนเทนต์ก็มีอะไรครับมีแต่การชี้แตกข้าวอย่างเดียวดิในตอนแต่ละวันแต่ละวันใช่ไหม โอ้ยเขาเข้าไปดูแหละครับไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แหละวันนี้เข้าไปดูไปฟังบัดนี้ เขาก็เลยตึ๊บเลยทีนี้อึ้งเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออนะครับเนาะทนายโจทก์ร่วมนะครับถึงกับกุมขมับเลยนะครับตัวนี้นะ เออไม่ว่าจะเป็นอยกอนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตุ่นถึงกับกุมขมับเลยนะครับตัวนี้นะ เออไม่ว่าจะเป็นหยวกไม่ว่าจะเป็นแม่น้องไส้ครับ บันเทิงครับบอกไว้เลย บันเทิงครับงานนี้ แล้วยังมีหน้าออกมาพูดว่าอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี ศาลฎีกาก็จะลงอีกทีนี้ ว้าวครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่อยากว่าครับ เออไม่อยากพูดเลย <laughs> เออไม่อยากพูดเลยทีนี้ครับนะ <laughs> อ้าวตายแล้วครับทีนี้ <coughs> เห็นไหม นะครับ อันนี้มันออกมาจากปากแล้ว ทีมทนายชุดใหม่นะครับตัวนี้ผมว่ามีประโยชน์เยอะมากนะครับเนาะเขาเก็บข้อมูลข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะ นะครับ อันนี้เขาทำงานเป็นทีมนะเยอะมากตัวนี้นะ บอกได้เลยเป็นทีม นะครับเนาะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ พูดให้ฟังนะอืมพูดให้ฟังไม่อยากพูดหรอกนะ อืมอันนี้ผมว่า สูสีแน่นอนครับงานนี้ อ่านะครับเนาะ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่คงไม่เห็นด้วยแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นแบบนี้นะ นะก็ลงมาช่วยเหลือด้วยแหละผมว่านะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมได้ไปฟังอ่า จากท่านทนายท่านพูดเมื่อคืนนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี นะ ท่านบอกว่าถ้าจะให้ไปร่วมหรือเข้าไปช่วย มีการขอมาท่านก็จะเข้าไปช่วยด้วยนี่เอาละครับบันเทิงเลยทีนี้ ท่านบอกว่าปฏิเสธไม่ได้ ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มียศมีตำแหน่ง มีหน้ามีตาผมก็จะปฏิเสธไม่ได้ เหมือนอะไรครับเหมือนไม่ให้เกียรติ เออเหมือนไม่ให้เกียรติท่านแบบนี้ไง เออถ้าเขาขอมาโทรมาผมก็จะ ให้ความร่วมมือ นะ เขาจะตั้งโต๊ะประชุมกันเจรจากันแล้วพี่น้องเอ้ยทีนี้โอ้บันเทิง บอกไว้เลยนะครับยิ่งออกมาพูดไปในโอ้ยตายแล้ว <laughs> อ่าเหมือนเอาบอลทาปากเลยครับพี่น้อง อ่านะครับคันไงครับพี่น้องอยู่จู่ๆก็ออกมาพูดทีนี้ โอ้ยตายแล้ว ใครบอกว่าเขาอ่านหนังสือไม่ออกครับพี่น้อง ขอถามหน่อย ภาษาอังกฤษไหลลึกๆ เออ นะครับ อันนี้นะครับเป็นการอะไรครับ อันนี้เป็นการแสดงหรือเปล่าครับตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้นหรือเปล่าครับพี่น้อง เป็นยังไงเลยทุกคนถึงกับอึ้งครับ อ้าปากตาค้างที่นี่ งงเลยครับพี่น้อง อ่านคอมเมนต์หลายลึกๆภาษาอังกฤษพี่นั้นพี่นี่โบมันไม่ใช่แล้วทีนี้นะ เออ พี่สาพี่สาสวัสดีครับนะ เห็นไหมล่ะทีนี้ ตาสว่างได้แล้วหรือยังครับพี่น้อง เห็นหรือยังทีนี้ มันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือยังทีนี้เอาดูเอาเองนะ ผมจะไม่พูดเยอะเอาดันดันหนึ่งพันไลค์ดันดันยอดไลค์ด้วยนะ เออดูเอาเองครับพี่น้อง เอฟ ซี พินิจพิจารณาเอาเอง นะครับ เขาจะมาบอกว่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ได้หรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเพราะมันออกจากปากเขาออกจากคำพูดเขา นะครับ ผมบอกไว้เลยครับยาวครับเรื่องนี้ เผลอๆไม่ได้สักบาท ไม่ได้หรอก นะครับ เงินยังไม่ได้จักบาทว่าเถียงกันแล้ววันนี้ อ่าโจทย์ร่วมที่หนึ่งโจทย์ร่วมที่สองครับในนิทานเลยนี้โอ้ ตายนะครับ โอ้ยหยอดมาศูนย์ครับวันนี้พี่น้องเอ้ย ศูนย์เป็นฟืนเป็นไฟแล้วบัดนี้บักตายดับตายเว้นมึงแล้วบัดนี้ครับเนาะ ด่าไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ผีอะไรมาจ่อปากมึงพูดมึงจะมาพูดทำไม บัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบอก โอ้ยครับสิได้ตีบัดนี้ได้จักบาทตีบัดนี้ เห็นบอกแต่ว่าเว้นกับมันมีจริงบ่ได้จักบาทเลย มันจะหลุดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับ ความเหิมเกิมดิ ความเหิมเกิมว่าตัวเองชนะอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวเองหุบปากทำไมตอนนั้นอย่างนี้เห็นไหมนะ เห็นไหมนะ นะครับ ตอนนั้นพี่น้องคงไม่รู้หรอกครับนะ ก็จะมีคนไปสงสาร เจ้าละเขาจะเจ้าไปเฝ้าล่ามะม่วงละพี่เก่าไว้ตอนนี้น่ะ
เขาสิเอาเจ้าไปเฮ็ดปุ๋ย
โอ้ยจะจะเอาเฮ็ดเอาเจ้าไปเฮ็ดปุ๋ยนั่นแหละนะ ทั้งเอารูปแม่เฒ่าทั้งเอารูปผู้สาวขึ้นมาบาดนี้โอ้ยเมืองเน่ เอามาให้ให้อันพี่น้อง เอฟ ซี คนทั่วโลกทั่วประเทศเห็นนั่นน่ะ มาประจานอดีตสามีบาดนี้โอ้ยบาดนี้ก็หลงรักผู้สาวดิ เออพี่เก่านะครับพี่น้องเอฟซี
ย่านเขาคืนหากันบ่จั่งใด
ย่านเขาขึ้นหากันพี่น้อง อืมเพิ่นหลงรักเขานะครับเนาะ อืมที่เอารูปมันมาลงมาลงบ่อยๆนั้นรักเขาแล้วนะรักของดำพี่น้อง เอฟ ซี สเปกเพื่อนเลยล่ะมายุให้ผู้นั้นผู้นี้มักก็เต็มแท้เพื่อนนั่นล่ะมัก นะครับนะ เรียบร้อยเขาบอกไว้เลยนะ เขาเก็บไว้แล้วข้อมูลข้อมูลนะครับเป็นหลักฐานชิ้นดีให้กับเขาเลยแหละนะ
เอาเว้าต่อไปเว้าต่อไปเขาบ่ได้มีไผเก็บดอก
ผมพูดได้เลย เออนะครับเนาะ ตอนนี้มันเขาบอกหมดแล้วแหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
เว้าอีกคือบ่เว้าอีกแหน่
เออ เอาเมทัลมันก็บอกให้พูดอีกเลยพูดอีกเลยมึงพูดมึงพูดมามึงพูดมา <laughs> อ่าเห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงพูดเลยมึงพูดมามึงพูดมาให้หมดเลยเออแทนที่มึงจะได้เงินมึงไม่ได้สักบาทด้วยซ้ำทีนี้แบบไม่เท่ากันไหน <laughs> โอ้ตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> อ่า นาย โอ้ยตายแล้วครับอะไรนี่พ่อเป็นคนบอกเองว่าเอาไปเซฟเฮาไอ้ก็เอาไปนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ